จังหวะนี้ยังไงเลือดเหลือน้อยฮะกระสุนหมดแต่ก็ยังยิงไปได้เรียบร้อยไทสเลเยอร์ฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าโค้งดีจริงๆนะ ไปครับเดี๋ยวต้องมีอีกฮะนี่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 ตรงนี้ครับไม่ต้องให้เสียเวลายิงโค้งเข้าไปเลยโอ้โหดูความโค้งตัวเล็กตัวน้อยอยู่ซอกไหนไม่รอดครับแต่จังหวะนี้ยังไงฮะยิงไม่ถึงไม่เป็นไรสไลด์เข้าไปยิงเลยครับผมปืดแบบนี้เลยสุดยอดไปเลย สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้อยู่ด้วยกันในเกม War Robots กันอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมการแจกในกิจกรรม Giveaway นั่นเองครับครั้งนี้เป็นการแจกปืนไททันนะครับผมขนาดหนักนะครับก็คือขนาดอัลฟานั่นเองนะก็เป็นปืน Discordia ครับนะปืนชนิดนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับเป็นปืนยิงลักษณะวิถีโค้งนะทุกคนโค้งจริงๆฮะเรียกได้ว่าแบบหักศอกเลยก็ว่าได้นะนะครับยิงได้ในระยะหกร้อยเมตรนะครับผมความเสียหายตอนนี้อยู่ที่ Mark สอง เลเวลสิบสองนะครับก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ สองพัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ damage นะครับผม reload เนี่ยห้าวินาทีเท่านั้นนะครับผมเออลูกกระสุนหมดก็ยังยิงต่อได้นะครับโอ้โทษทีทุกคนผมพูดผิด มันไม่ใช่ Mark สองเลเวลสิบสองมันคือเลเวลยี่สิบห้าเลเวลเต็มนะครับลืมไปว่ามันเป็นปืนของไททันนะเลยทำให้ผมพูดผิดครับทุกคนโอ้โหปล่อยไก่กันเลยทีเดียวนะนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้กติกาไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นกติกาไว้ให้ตรงนี้เลยนะก็คือกดไลค์ครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปกด subscribe ครับนะเพื่อจะไม่พลาดครับการติดตาม เอ่อคลิปวิดีโอต่างๆนะครับการแจกรางวัลต่างๆกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง stream หรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะได้ไม่พลาดเนาะนะครับ ส่วนที่สามครับสำคัญมากๆเลยนะครับพิมพ์ไว้ในส่วนคอมเมนต์ครับแฮชแท็กครับผม R U N G C H นะครับผมย้ำอีกทีนะฮะ R U N G C H ครับแล้วก็เว้นวรรคหรือเว้นบรรทัดนะครับ นะก็คือแพลตฟอร์ม เอ่อ ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับ ไอ ดี ของเพื่อนๆนั้นคืออะไรแล้วก็เว้นวรรคหรือเว้นบรรทัดแพลตฟอร์มครับผมของเพื่อนๆนะ Android iOS Steam นะครับหรือช่องทางที่เพื่อนๆเล่นเกมนะครับ เขียนเข้ามาถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทราบนะครับผมก็ สามารถที่จะพิมพ์รุ่นโทรศัพท์มาก็ได้นะว่าตัวใช้โทรศัพท์อะไรนะครับก็จะได้แยกออกเนาะอะไรประมาณนี้ผมก็ช่วยเขียนให้ได้นะครับ โอเคฮะนะครับก็เหมือนเดิมนะกติกาของเราก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แจกทั้งหมดเจ็ดรางวัลนะทุกคนแน่นอนฮะสมาชิกสามรางวัลบุคคลทั่วไปสี่รางวัลนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมในการจับแจกกับสมาชิก ใน live stream เนี่ย แน่นอนครับผมนะส่วนสมาชิกท่านไหนที่ไม่ได้ใน live stream ก็ไปลง ไอ ดี ไว้เพื่อจะลุ้นรางวัลกันต่อไปนะก็เรียกได้ว่าได้ผลประโยชน์สองต่อกันเลยทีเดียวและวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้า เอฟเอลนะครับ ติด Discordia สามก็บอกเลยครับผมนะคือเต็มชุดอะปืนโค้งทั้งชุดเลยให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมไป มาครับผมเปิดฉากกับเจ้าเดกอนครับผมนะเจ้าเดกอนตัวนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นร่าง limited แล้วนะเป็น Frozen Dragon ครับผู้ที่ได้รับรางวัลเป็นปืน Frozen Charmer นะครับผมตอนนี้ของรางวัลส่งให้ถึงท่านแล้วนะนะครับผู้ที่โชคดีในกิจกรรม Giveaway ครั้งที่แล้วนะของรางวัลได้จะส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเช็คในคลังดูเลยนะครับสำหรับ Frozen Charmer นะครับผมอ่ะมาต่อกันดีกว่าครับนะครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมครั้งล่าสุดครับเราจะเปิดฉากกันด้วยเดกอนเอ๊ะตัวนี้ข้างหน้าก็เดกอนเหมือนกันนะทุกคนโล่สีเหลืองแบบนี้เลยนะก็จะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับผมจะเล่นแบบลุยๆนะครับให้ดูกันเลยนะว่าเออมันเป็นยังไงนะครับผมเอ้ยมันสนุกขนาดไหนนะไปครับเดี๋ยวเราไปบวกกันเลยดีกว่าเดกอนเจอเดกอนจะเป็นยังไงนะครับดูซิว่าโล่ใครจะหนากว่ากันนะทุกคนไปครับยิงแม่ปืนผมนี่ยิงคนละจังหวะเลยนะนะครับเพราะติดเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะติดปืนขนาดเล็กที่เป็นปืนของแพะนะครับยิงเป็นช่วงๆเนี่ยนะครับสองกระบอกนะแล้วก็เป็นลาบี้สองกระบอกครับอืมมันก็เลยจะยิงแบบแปลกๆหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยนี่ครับจะแตกแล้วฮะนะครับไปของเราโล่ยังเต็มครับแต่เลือดหายไปครึ่งหนึ่งนะทุกคนของเขาโล่ทั้งโล่ทั้งเลือดหายไปแล้วฮะใครจะอยู่ใครจะไปบวกกันหน้าดูมีเพื่อนเราช่วยด้วยครับยิงบุ้มเรียบร้อยเป็นเราที่ได้นะครับหนึ่งคิวสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นการสะสมเกตไททันนะทุกคนก็คือจะได้ชาร์จพลังชาร์จพลังของไททันให้เต็มด้วยนะนะครับเราจะได้เอาไททันมาใช้ได้นะดูที่ว่าเดกอนจะทำได้ขนาดไหนนะตอนนี้ก็เกือบครึ่งหลอดกันแล้วอุ้ยโดนยิงครับผมแต่ยังไม่ตายฮะโดน Reaper ยิงเข้าไปฮะนะครับเพื่อนๆสังเกตดูที่หลอดสีเหลืองนะครับคือหลอดโล่นะครับ Aegis ของเจ้าเดกอนนะคือผมใส่โมดูลนะครับเพิ่มโล่นะครับโมดูลเพิ่มโล่ไปสองอันเลยนะทุกคนเออมันก็จะเขาเรียกได้ว่ามันก็จะ recharge เร็วมากๆนะก็เลยเรียกว่ายิงยังไงโล่ก็ยุบยากอะครับผมนะโล่ยุบยากครับปึ๊บมาครับบวกเลยฮะไม่ต้องสนใจใครตอนนี้ทะลุมาถึงหลังบ้านแล้วไอ้สองตัวนี้ทำอะไรกันอยู่ไอ้สองสามตัวนี้โอ้มันเหมือนสายแคมป์ครับเอาเรามี Reaper กันอยู่ข้างหลังฮะเหมือนการตั้งค่ายอย่างดีเลยนะสองตัวด้านหน้านะครับเป็นสายเออเขาเรียกว่ายิงจรวดนะครับระยะไกลแล้วก็ข้างหลังเป็น sniper แต่ตอนนี้เราไล่เก็บแล้วครับผมปุ๊บบุบแบบนี้ฮะได้มาอีกหนึ่ง Reaper ยังไง Crisis ยังไงครับผมปุ๊บเปรี้ยงเรียบร้อยสวยๆกันเลยฮะโอ้ยจังหวะนี้จะรอดไหมเนี่ยเจอฟับเนี่ยเจอฟับเนี่ยแตกเลยครับผมเดกอนของผมเสียชีวิตครับแต่ก็ทำผลงานได้อย่างดีและแน่นอนนะครับบนดาดฟ้าเรือแบบนี้ต้องใช้แพะอุ้ยรู้สึกกระตุกนะทุกคนเกิดอะไรขึ้นครับมันกระตุกยุกยักนะดาดฟ้าเรือแบบนี้มันต้องแพ้ครับผมวิ่งไปแล้วจะดีดให้เขาตกเรือไปเลยนะทุกคนคิวไม่ได้ไม่เป็นไรครับดันให้ตกเรือก็ยังดีนะไปครับผมพูดแล้วทำเลยครับวิ่งไปแบบนี้เลยนะเอ้ยติดหน่อยครับกะจะวิ่งให้ทะลุดาดฟ้าแล้วก็เริ่มการลุยแล้วโดนยิงก่อนเลยครับผมเฮ้ยแต่ยิงไม่เข้าครับนี่แบบนี้เรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าเล่นแพะนี่ค่อนข้างหายห่วงนะแต่ก็ต้องระวังแพะฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวโดนดีดตกเรือซะเองนี่ก็จะแย่นะทุกคนเฮ้ยแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บ นะครับ แพะนี่มันทนจริงๆนะครับและหลายคนได้รับ เขาเรียกว่าทราบข่าวการ nerf แล้วก็รู้สึกดีใจโล่งอกไปเลยนะว่าเฮ้ยโดนสักก็ได้ก็ดีนะไอ้เจ้าแพะตัวนี้นะนะครับดูดิทุกคนแข็งมากๆครับ แข็งโป๊กนะครับแพะเนี่ยนะครับ แหมถ้าเกมนี้นะครับรู้สึกว่าคู่ต่อสู้ของเรานั้นอาจจะปืนยังไม่แรงหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะ นะครับแต่ก็เป็นหัวสิงนะครับลีก ลีกสูงอยู่นะ ห้าพัน กว่าถ้วยนะครับเกือบ หกพัน แล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ ดันไปครับเรียบร้อยแต่ครับหนีไม่พ้นแน่นอนนะเจอแพะเข้าไปเลือดของเรานั้นยังลดไม่ถึงครึ่งหลอดครับแต่ทำการคิวกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะ ใครมาก็ตายหมดครับเจอแพะของหลังเข้าไปนะครับผมเอ้ยอันนี้ผมไม่ได้โม้เห็นเห็นกันอยู่ครับนี่นี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเรียบร้อยจัดไปอีกครับผมสวยๆก็เลยทีเดียว เรียกได้ว่าใครๆก็เอาไม่อยู่นะแพะครับ ยิงยิง ยิงได้อีกไหมได้อีกแล้วครับผม <laughs> นะครับแพะตัวเดียวครับตอนนี้เกียรติไททันเต็มแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะเอาไททันลงมานะครับต่อจากแพะกันเลยทีเดียวเดี๋ยวให้แพะตายก่อนครับตอนนี้อยู่ในวงฮะเราจะไม่ระเบิดหุ่นทิ้งโดยเด็ดขาดเราจะต้องตายในหน้าที่ทุกคนแบบนี้เลย บึ้มเรียบร้อย Living Legend ครับหรือสวย นะครับ นานๆเพื่อนๆ นะครับผมทำคลิปทีไรเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงความโหดสักเท่าไหร่นะก็เล่นตามใจซะส่วนใหญ่นะครับคลิปนี้บอกได้เลยว่าโหดจัดนะทุกคน ไล่บี้ขยี้คู่ต่อสู้แบบไม่ยั้งมือกันเลยทีเดียวนะครับไม่เกรงใจกันเลยฮะ นะครับแบบนี้เลยนะครับตราบใดที่ยังไม่ตายครับเราจะทำการคิวไปเรื่อยๆไอ้ตัวนี้ยังไงครับโอ้ โหโดนยิงหนักมากครับ เอฟเฟกต์ในเกมนี่ดูไม่ออกเลยว่าปืนใครเป็นปืนใครนะทุกคนดูดิ นะครับทั้งปืนยานแม่นะครับผมปืนนั่นปืนนี่ครับโอ้โหสารพัด โอ้โหเรายังมีชีวิตอยู่จะคิวได้ไหมแต่โอ้โหเสียดายฮะ คิวไททันไม่ได้ครับเมื่อกี้นั้นเลือดไททันเหลือนิดเดียวแล้วมาแล้วครับผมพระเอกของเราในวันนี้เจ้าไอเฟลนะครับ เออเมื่อตอนต้นคลิปผมพูดชื่อผิดหรือเปล่าเป็นอีฟิลหรือเปล่าเออผมชอบอ่านอีฟิลอยู่เรื่อยนะไปเลยฮะแบบนี้ครับยิงปืดโอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมครับความแรงของมันนั้นสุดยอดครับผมปืด คือรวดเดียวเนี่ยหายไปเลยนะผมใส่โมดูลที่ยิงไททันเพิ่มขึ้นนะครับสามลูกไปเลยทีเดียวฮะเพื่อจัดการกับไททันโดยเฉพาะเลยนะนี่สวยๆแบบนี้เลยครับผมอยู่ตรงไหนก็ไม่รอดนะทุกคน นะครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รอดนะถ้าไม่มีที่กำบังแบบแน่นๆจริงๆแล้วก็สไลด์ไปเลยครับผมปืดนี่ครับ ปืดเรียบร้อยครับไทสเลเยอร์แล้วยิงตัวนี้ต่อเลยนะครับ ก็เลยได้ว่าลูกกระสุนไม่พอยิงเลยครับผมเฮ้ยลูกกระสุนหมดแล้วยังไงต่อครับยิงปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ลูกกระสุนหมดโดนยิงใส่ครับแต่ยังไม่ตายฮะยังได้อยู่ฮะ ลูกกระสุนหมดแต่ยังยิงโค้งไปหาได้ครับผมเรียบร้อยไทสเลเยอร์และจังหวะนี้ยังไงครับ เฮ้ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รอดครับผมเดินไปครับนี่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 ด้านซ้ายมือครับดูความโค้งซะก่อนปื๊ดปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โหตายนี่ครับยิงไม่ถึงไม่ใช่ปัญหาสไลด์เข้าไปยิงครับผมปืดแบบนี้เลย เฟี้ยว ก็เรียกว่าเฟี้ยวเรียบร้อยไทยสเลเยอร์สุดยอดไปเลยฮะ ดังต่อได้เรื่อยๆนะข้างล่างมีหมอคอยช่วยเหลือครับใช่ไหมเอาไม่ใช่ครับเป็นเป็นเอฟเฟกต์จากยานแม่นะ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ ยืนยิงสบายๆแล้วครับผมถ้าอยู่ในระยะนี่ นะครับถ้าไม่โดนยกหลายๆครั้งนี่เจ้าไอเฟลก็ใช่ว่าจะตายง่ายๆนะไม่ตายง่ายนะครับผม ไปครับยิงอย่างเดียวฮะ แต่อย่างที่บอกครับอยู่ตรงไหนก็ยิงโดนนะเพื่อนๆดูดิ ปื๊ดแบบนี้เลยนะครับจะไม่ดีได้ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้าไปนะครับผมนะใต้คลิปนี้เลยนะนะครับตามที่ผมบอกไว้นะครับ แฮชแท็ก RUNGCH ครับเพื่อรับปืน Discordia นะ นะครับแจกทั้งหมดเจ็ดรางวัลสมาชิกสามรางวัลครับกิจกรรมมีเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผม แบบนี้เลย นะครับตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเกมนี้โชคดีนะครับ ได้รับชัยชนะแล้วก็เล่นแบบ จังหวะนี้ก็ชิลแล้วล่ะนะครับชิวๆก็หมายถึงว่าเราชนะแน่นะนะครับไม่ใช่ไปบูลลี่ใครนะครับน้องๆหลายคนบอกโอ้พี่หลังบอกว่าชิวๆเดี๋ยวก็ตายเอง นะครับผมคือผมเล่นเนี่ย เล่นแบบชิวๆทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะตายเองหรือแพ้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะรู้สึกชิวๆนะไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยไปเอาจริงเอาจังกับเกมมากเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมหมายถึงนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าไปบูลลี่เขาว่าชิวๆหรือว่าหุ่นเขาอะไรนะเพราะปกติผมไม่เคยบูลลี่ใครอยู่แล้วนะครับ ก็อธิบายก่อนเนาะ แหมขนาดคำว่ากากว่าอะไรผมยังไม่เคยใช้พูดเลยนะหลุดปากออกมาทีนี้ต้องขอโทษกันเลยนะครับผมเออคือผมนิสัยดีนะครับพูดง่ายๆเถอะ นะครับดีมาหลายปีแล้วด้วยนะครับไม่ใช่เพิ่งดีคลิปนี้นะทุกคน <laughs> หลายคนบอกแหมพี่ก็พูดไปนะ อ่ะเรียบร้อยครับมีโผล่อีกไหมครับผมนี่แหละฮะคือศักยภาพนะครับเมื่อมันมีอะไรก็บอกบอกได้เลยว่าแรงจริงฮะ แล้วก็นี่โค้งแบบนี้เลยโอ้โหโค้งอย่างนี้ก็เรียกไม่ใช่โค้งนะครับผมอันนี้มัน หักศอกมุมฉากแล้วนะทุกคนนี่ สี่สิบห้าองศากันเลยนะทีเดียวหกสิบห้าก็ยิงได้ดูดิ เฟี้ยวเฟี้ยวเลยนะครับขอให้อยู่ในระยะนะครับ เออแล้วก็ไม่ใกล้เกินไปอยู่ตรงไหนก็โค้งไปได้ครับ สวยๆกันเลย นะครับก็เป็นอะไรที่ดีอย่างน้อยก็เป็นปืนใหม่ครับเก็บสะสมไว้ ดีกว่านะครับ ดีกว่าที่จะเวลาใช้จะไม่มีนะทุกคน ตามคำพูดที่ผมเคยพูดอยู่เสมอ มีแล้วไม่ได้ใช้ แต่เวลาจะใช้แล้วไม่มีแม่มันน่าเสียใจจริงๆครับ อะไรประมาณนี้อันนี้พลางตัวทุกคนยิงไม่ได้ นี่ครับปื๊ด อันนี้ผมก็ยิงไปด้วยนะ ยิงไปด้วยฮะพลางตัวแต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน อยู่ในระดับเดียวกับตัวเล็งเป้าของเราก็ นี่ สวยๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ชนะนะครับไปในที่สุดนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้รับความสนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ รางวัลกันทั่วหน้านะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะหลายๆครั้งครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะโอ้ยทำ damage ไปตั้งเก้าล้านนะครับเกือบสิบล้านนะทุกคน นะครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะน่าจะเป็นสถิติสูงสุดนะครับของผมแล้วนะคือผมเองก็ไม่เคยทำถึงเก้าล้านสักทีนะอันนี้ก็เกือบสิบล้านเลย ก็สุดยอดไปเลยฮะเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับผมสวัสดีครับ